สวัสดีครับเพื่อนครับ มโหนกนักเล่าข่าวครับ แป๊บๆวันที่7แล้วนะวันที่7วันนี้ก็วันพฤหัสนะ วันพฤหัสก็เป็นวันครูวันที่ดีนะฮะ ข่าวสารบ้านเมืองก็เยอะแยะฮะเยอะแยะเมื่อเช้าก็ดูข่าว ก็มีหลายเรื่องที่ขำบ้าง ไม่ขำบ้างอะนะ <laughs> เรื่องขำก็เรื่อง วันกระเทยไทยวันที่ <laughs> วันกระเทยไทย นะครับ ก็เห็น คุณขออนุญาตเอ่ยนามนะคุณพจน์ อานนท์ก็ทันเหตุการณ์นะ เมื่อคืนรู้สึกเมื่อคืนนะเขาก็ไปถ่ายทำที่ สุขุมวิท 11ฮะก็บรรยากาศ เอาบรรยากาศวันนั้นเลยวันที่กระเทยไทยบุกโรงแรม ไป หาคู่อริที่เป็นกระเทยฟิลิปปินส์นะขออนุญาตเล่าครับอย่าเพิ่งเบื่อแล้วกันผมว่า มันมองได้สองมุม ทั้งบวกทั้งลบนะฮะเรื่องนี้นะฮะ คุณพจน์เขาก็ใช้ได้อะเกาะกระแสดีแล้วก็เอาน้องๆ กระเทยทั้งหมดน่ะที่อยู่ในเหตุการณ์น่ะมาเล่นเข้าฉากหนังแล้วก็โหตัวประกอบเยอะแยะฮะน่าจะโอ้ผมว่าน่าจะ เยอะฮะเยอะเต็มพื้นที่อ่ะ เหมือนวันจริงเลย จำลองบรรยากาศ หน้าโรงแรมเหมือนชิงตัวประกันเลยนะเหมือนเอา ฟิลิปปินส์ลงมาขึ้นรถตู้ก็มีการนู่นนี่นั่นกับบาบาบาสนุกฮะเข้าไปดู เหตุการณ์จริงกับเหตุการณ์ในหนังแล้วคุณพจน์เขา คนครีเอทีฟอ่ะเขาก็โอเคใช้ได้ ก็ไป เอาพวกน้องๆมาเล่น ในหนังเรื่องใหม่เขาหนังเรื่องใหม่เขา คล้ายๆหนังอะไรอ่ะเหมือนหอแต๋วแตกอ่ะหอแต๋วแตกแหละแต่ว่าอาจจะไม่ apply ให้มันทันสมัยขึ้นทันเหตุการณ์ขึ้นมีดารานำในเรื่องสัปเหร่อมาเล่นหลายท่านนะ ดาราที่เล่นเป็นสัปเหร่อก็มาเล่นในหนังเขา ก็สนุกครับเบาเบาสมองนะอย่าไปเครียดเพราะทุกวันนี้มันเครียด มันก็ต้องดูหนังประเภทนี้ relax ให้มันหายเครียดนะ ดูหนังเพื่อความบันเทิงฮะความบันเทิง เพราะว่าผมว่าเรื่องหนังนะภาพยนตร์มันก็มาจากชีวิตจริงเรานี่แหละมาจากชีวิตเรามาจากชีวิตท่านชีวิตผม นะครับ ชีวิตคนเราก็เหมือนนิยายไงผมก็เคยเล่า ให้เพื่อนฟังหลายครั้งนะอย่างผมเนี่ยถ้าผมเขียนเป็นนิยายเนี่ยโอ้ได้เป็นเล่มเลยนะ สมัยหนุ่มๆเนี่ยที่ไปซาอุดีมาเนี่ย หลายเรื่องที่ผมเจอมามันก็สนุกนะทุกคนมันมีสตอรี่หมดอ่ะ มีเรื่องมีราวหมดคนเราแต่ละคนนะ อยู่ที่ว่าเราจะพูดหรือไม่พูด นะครับแล้วก็อย่างที่บอกเพื่อนที่รักผมนะที่มีพอจะมีคนรักผมบ้างเนี่ย บางทีเรื่องคนอื่นเนี่ยยาวมันหนักหัวเราเลย นะครับแล้ว มันเรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อย่านินทาคน นะครับ อย่านินทาคน อย่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น เรื่องของเขาไง นี่เรื่องของเรา อย่าไปยุ่งเขาเลย เขาจะดีจะชั่ว จะอะไรก็แล้วแต่มันเรื่องของเขา นี่เรื่องของเรา เราก็ นิ่งๆซะ ไม่ต้องพูดมากอะไรบ้าง พูดมากเสียมาก พูดน้อยเสียน้อย ไม่พูดไม่เสียนะ ก็ทำมาหากินกันไป ดูแลครอบครัวกันไป ดูแลคนใกล้ตัวเรา สถาบันที่ดีที่สุดคือสถาบันครอบครัว ดูแลครอบครัวนะครับ อย่างเมื่อคืนเขาก็ถ่ายทำหนังกันที่ สุขุมวิท 11 โอ้โห เจี๊ยวเจ้าใหญ่เลยก็น่าสนุกนะ <laughs> น้องมันโทรบอกพี่ไม่มาเลยพี่ ไม่เกาะกระแสเลย โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยรถติดกูไม่ไปหรอก ไปเหอะ เขาก็ไปดูกันก็สนุกสนานกันครับ แล้วก็อย่างที่บอกอะ ข่าวสารมันเยอะ เราก็เลือกเสพเอาแล้วกันนะ อันไหนที่มัน ไม่ดีก็ปล่อยผ่านไป ปล่อยผ่านไป อย่างเรื่องที่ผมเคยเล่าอะ สปก.เนี่ย ที่เขา รอตัดสินกันเนี่ยว่าใครผิดใครถูกเนี่ย เพราะว่า ทางกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ย เขาก็ไม่ยอมอ่ะ เขาก็สู้เต็มแม็กอ่ะ ต่างฝ่ายต่างฟ้องร้องกันก็ สู้กันด้วยพยานหลักฐานแล้วกันนะฮะ ก็รอดูแล้วกัน มีเวลาอยู่เพราะว่า กว่าพี่ชัยวัฒน์จะเกษียณนะ 7 เดือนก็มีเวลาต่อสู้กันอยู่ก็ว่ากันไปนะฮะ อีกหลายเรื่องฮะ ผมก็ทำหลายเรื่องแล้วกันเนี่ย แล้วก็ ข่าวอย่าลืมนะ จำน้องพรว่า น้องพรตอนนี้มีแฟนใหม่แล้ว โอ้โห <laughs> หนูจะไม่มีแฟนใหม่ โอ้โห เห็นไหมล่ะ ผมบอกแล้วมันเรื่องของเขา <laughs> มีแฟนใหม่ซะแล้ว โอ้โห เปิดตัวอลังการ โอ้โห อย่างหล่อเลยประมาณนั้น คนมีเสน่ห์ฮะ อย่าไปว่าเขาเลย แล้วก็อีกข่าวร้อนๆก็ ข่าวที่บ้านพี่หมอปลา มี อดีตสสท่านหนึ่งนะ แกก็แก่ละ ไปอยู่บ้านพี่หมอปลา5 ปี พี่หมอปลานี่ผมบอกนะ ผมชื่นชมนะ คนคนนี้ จบวิศวกรนะครับ เป็นวิศวกรนะ แต่มาช่วยคนน่ะ ช่วยคนนู้นคนนี้ เลี้ยงคนแก่คนหนึ่งอดีตสสเลี้ยงมา5 ปีฮะ แกก็ป่วยเป็นอัลไซเมอร์เลย ตอนนี้อยู่บ้านพี่หมอปลาเลี้ยงอยู่ แล้วอัปเดตล่าสุดเนี่ย ตามเจอละ ลูกชายที่แกทิ้งไปตั้งแต่5 ขวบอ่ะ เป็นหมออะไรป่ะ หมอรักษาโรคประสาท โรคอัลไซเมอร์ เห็นไหม เห็นไหม มันไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกใบนี้ ลูกชายที่แกทิ้งไปอ่ะ กลายเป็นหมอ นี่จะมารักษาแกตอนเนี้ย ก็ติดต่อกันแล้วก็คุณหมอก็น่าจะมารักษาพ่อนะ ถึงว่าพ่อจะไม่ได้เลี้ยงดูตั้งแต่เล็กก็ตามทิ้งไป พ่อทิ้งไปสมัยเป็นสสน่ะ แกก็ไม่ธรรมดา ผมไปขุดประวัติละ ลุงคนนี้แกแสบ ไปถามชาวบ้านดูอะ แสบไม่ธรรมดา แต่ว่าแกก็แก่แล้วก็ชีวิตบั้นปลายก็น่าจะ ให้ลูกมาตอบแทนบุญคุณมาเลี้ยงดู มารักษานะ เพราะว่าอย่างน้อยแกก็ให้เป็นผู้ให้กำเนิด นะครับ คุณหมอมาจนเป็นคนมาเนี่ย เพราะแกใช่ไหมล่ะ ก็ต้องมาดูแลรักษาพ่อ แล้วลูกอีก2 คนผมได้ข่าวว่า ร่ำรวยได้รับทรัพย์สมบัติของแกไปแต่ไม่สนใจพ่อทิ้งพ่อ กูไม่ยุ่งมึงทิ้งกูกูก็ทิ้งมึงประมาณแต่ว่าได้รับทรัพย์สมบัติไปไง อันนี้ก็ไปตามข่าวแล้วกันเรื่องของเขาไม่เรื่องของผมนะฮะเก็บมาเล่า โอเคครับออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับคิดดีทำดีครับ มโหนกนักเล่าข่าวชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่าผมมันจะบาป สวัสดีครับ คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ เรื่องของเขาสวัสดีครับ